สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างใบเสร็จรับเงินนะครับด้วย Microsoft Excel นะครับ โดยใบเสร็จรับเงินนะครับ มีลักษณะหลายแบบด้วยกันนะครับ แต่หลักๆแล้วนะครับ มีส่วนหัวแล้วก็ส่วนของตารางรายการนะครับ แล้วก็ส่วนท้ายนะครับ โดยผมจะเอาใบเสร็จรับเงินอันนี้นะครับ มาเป็นตัวอย่าง ซึ่งดูแล้วเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ว่าเวลาจะสร้างมันก็สร้างยากมากนะครับใน Excel ไม่เหมือนกับ Word ซึ่งสำหรับมือใหม่แล้วพอเจอตารางหน้าตาแบบนี้ เห็นแล้วก็ไม่อยากทำแล้ว อยู่บริษัทก็อาจจะอยากจะลาออกด้วยซ้ำนะครับ เห็นแล้วเครียดนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการจะพิมพ์ตารางที่เป็นใบเสร็จรับเงินออกมานะครับ ว่าจะทำอย่างไรนะครับ ขอย้ำอีกนิดนะครับ ก่อนที่จะเริ่มกันก็คือว่าใบเสร็จรับเงินเนี่ยนะครับ หรือว่าตารางพวกนี้เราก็สามารถสร้างใน Word มันจะง่ายกว่าสร้างใน Excel แต่ทำไมที่เราต้องมาสร้างใน Excel เพราะว่าเพราะ Excel นะครับ เราสามารถที่จะทำพวก VLOOKUP เพื่อจะดึงข้อมูลมาจากรายการสินค้าหรือว่าแฟ้มลูกค้าได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองสร้างใบเสร็จตามนี้นะครับ โดยผมขอ Copy เข้าไปใน Excel นะครับ เพื่อความง่ายนะครับ เดี๋ยวเปิดไปเปิดมาแล้วก็อาจจะดูแล้วสับสนนะครับ หน้าตานี้ Copy มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาวางอันนี้อาจจะดูเล็กนิดนึงก็ประมาณนี้นะครับ กว่าจะได้อย่างเนี้ยดูเหมือนเหมือนจะง่ายแต่จริงจริงๆแล้วยากนะครับ เดี๋ยวจะลองทำทีละขั้นตอนให้ให้เห็นนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ เมื่อเราเจออย่างนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เราเริ่มต้นพิมพ์ตารางก่อนนะครับ ส่วนหัวแล้วก็ส่วนท้ายเนี่ยไม่ต้องไปสนใจก่อนนะครับ พิมพ์ตารางให้ได้ก่อนนะครับ ช่องนี้นะครับลำดับที่รายการจำนวนหน่วยละเนี่ยทำให้ได้ก่อน ก่อนจะพิมพ์เราควรที่จะไปดูว่าเราตั้งหน้ากระดาษไว้อย่างไรนะครับ ผมก็ไปที่ Page Layout ไปดูที่ Size ก่อน ตอนนี้เราเป็น เอ สี่ อยู่นะครับ แล้วก็ไปดูที่ Margin ระยะขอบของมันนะครับ Custom Margin ตรงนี้นะครับ ผมก็เอาประมาณนี้นะครับ ที่เขาตั้งไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะตั้งให้มันน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ก็จัดการตามที่ต้องการนะครับ ตรงนี้ ผมเอาตามนี้นะครับ กดโอเคไป พอกดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเป็นเส้นประขึ้นมา เส้นประนี้ก็คือเส้นแบ่งหน้า เราก็ต้องสร้างใบเสร็จอยู่ในบริเวณนี้นะครับ ด้านล่างก็จะมีเส้นด้านล่างด้วยนะครับ นี่คือด้านล่างของกระดาษ นี่คือด้านขวานะครับ อย่าเกินนี้ โดยคอลัมน์ A ตรงนี้นะครับ ลดความกว้างของคอลัมน์นะครับ ให้เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ให้เหลืออยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดหก หรือประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าทำไมต้อง ลดประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนี่เดี๋ยวเราต้องหดเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เราทำไปก่อนแล้วก็มาหดทีหลัง เพราะเดี๋ยวเราต้องมีการแทรกคอลัมน์แทรกแถวนะครับ เดี๋ยวมันจะขยับ เดี๋ยวพอหดไว้ก่อน เดี๋ยวจะสับสนนะครับ หดเฉพาะด้านหน้าพอก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มพิมพ์ พิมพ์ที่เซลล์ บี หนึ่ง เลยนะครับ รายการ รายการนี้นะครับ ผมขอใช้สองคอลัมน์นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใช้คอลัมน์เดียวอย่างนี้ถามว่าทำได้ไหมทำได้ ทำได้ก็คืออย่างอย่างคุณต้องการพิมพ์รายการใช่ไหม คุณอาจจะพิมพ์ว่าอ่า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อย่างนี้นะครับ แล้วก็รายการอะไรเคาะเอา แล้วก็ชื่อรายการอย่างนี้ อย่างนี้ทำได้ นะครับ ถ้าเกิดคุณจะเอาคอลัมน์เดียวนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมขอใช้สองนะครับ เพราะว่าผมจะต้อง นำช่องนี้มากรอกข้อมูลแล้วเพื่อจะดึงรายการออกมาในนี้นะครับใน ซึ่งจะอยู่ในคลิปถัดไปนะครับ เลยต้องใช้สองคอลัมน์ ทีนี้พอเราได้แล้วนะครับ ก็ประสานเซลล์ไว้ก่อน นะครับ Home Merge Cell นะครับ ต่อไปจำนวน แล้วก็หน่วยละ ก็พิมพ์ตามทีละช่องเลยนะครับ ไม่ต้องข้ามช่องนะครับ จำนวนเงินนะครับตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ สังเกตดูนะครับ เราใช้อยู่กี่คอลัมน์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทีนี้ เส้นประอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ จัดกึ่งกลางก่อนนะครับ ให้สวยงามก่อน แล้วก็พยายาม ยืดนะครับ รายการเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะเดี๋ยวจะมีชื่ออยู่ตรงเนี้ย ถ้ามันยังเล็กอยู่ เดี๋ยวมันก็จะเลยนะครับ เลยช่อง เราก็พยายามจัดให้สวยงามนะครับ โดยจัดให้อยู่มาชิด ในส่วนของเส้นประด้านหลังนะครับ อ่า ได้แล้วอย่างนี้นะครับ บางคนว่าได้จริงไหมก็ลองคลุมดำแล้วก็ใส่ เส้นตารางลงไปดูที่ครับ ไปที่ Home นะครับ แล้วก็ Border ซึ่งตารางนี้ผมบอกไว้ในคลิปที่สิบนะครับ อี พี สิบ ได้อย่างนี้ก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็ Print Preview ดู ก็จะประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่อยู่กึ่งกลาง ไม่อยู่กึ่งกลางก็เปลี่ยน Setup ไปที่ Margin แล้วก็ Horizontal ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่คือหน้าตาใบเสร็จเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้ว ที่ผมบอกว่าโดยทั่วไปแล้วนะครับ ให้เอาตัวคอลัมน์ มีคอลัมน์สุดท้ายนะครับ ที่เป็นจำนวนเงินตรงนี้นะครับ เราก็ขยับไอตัวคอลัมน์ที่เลยไปอีกคอลัมน์หนึ่งอย่างเช่น G คอลัมน์ G เป็นจำนวนเงินนะครับ คอลัมน์ H ตรงนี้นะครับ พยายามหดเข้ามา ให้เหลือประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำยังไงก็ได้ครับให้ H ตัวนี้ครับ อยู่ใน อ่า นะครับ ให้ H ตรงนี้ อย่าเลยเส้นนะครับ ไอ้เส้นประเนี่ยเห็นไหม H โผล่มาหน่อยหนึ่งอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นเทคนิคครับ เดี๋ยวถ้าไม่ทำอย่างนี้เดี๋ยวจะทำเส้นยากนะครับ เมื่อได้ตรงนี้มาแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะทำเส้นไว้ก่อนนะครับ เพื่อเพื่อความเข้าใจนะครับทำเส้นไว้ก่อนอ่ะไอ้เส้นพวกนี้เดี๋ยวเราก็มาแก้ไขก็ได้อ่ะได้ประมาณนี้นะครับ นี่คือส่วนของตารางตรงนี้นะครับ ตารางนี้นะ ต่อไปเมื่อได้ตารางแล้วนะครับ ให้ไปทำในส่วนของส่วนหัว ส่วนหัวแล้วจะทำไงไม่มีไม่มีตัวแถวเลยด้านบน อันนี้ก็ต้องแทรกนะครับ ชี้ไปที่แถวที่หนึ่งเลยนะครับ ตรงเลขหนึ่งคลิกขวาหนึ่งครั้งเลือก insert แต่ว่าถ้าเกิดว่าแทรกทีละแถวทีละแถวอย่างนี้ก็นานนะครับ เราสามารถคลุม สาม สี่ แถว ห้า แถวแล้วแต่เรานะครับ ตรงนี้ แล้วก็ชี้ที่แถวใดแถวหนึ่งคลิกขวาหนึ่งครั้ง insert ได้ มันก็จะแทรกจำนวนที่เราคลุมไว้นะครับ อันนี้เราก็เริ่มพิมพ์เลย ผมแนะนำนะครับ พิมพ์ในช่องเริ่มต้น อย่าไปพิมพ์ตรงกลางแล้วมาจัดจัดยากนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ บริษัทอะไร มั่วๆนะครับ ผมมั่วกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ที่อยู่ก็มั่วๆเอานะครับ โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรก็มั่วเอานะครับ แล้วก็หมายเลขผู้เสียภาษีนะครับ เขาเรียกว่าเลขประจำตัวนะครับ ผู้เสียภาษีอ่าก็มั่วอีกนะครับ เพราะเดี๋ยวไปซ้ำของชาวบ้านเขาจะโดนนะครับ ทีนี้เราก็จัดกึ่งกลางนะครับ เวลาจัดกึ่งกลางเราก็ merge cell สังเกตดูนะครับ อย่าไปคลุมทั้งหมดนี้นะครับ แล้วจัดทีเดียวไม่ได้นะครับ เราก็คลุมทีละแถวอย่างนี้ merge cell merge cell merge cell นะครับ ตรงนี้เป็นตัวหนา ก็ใส่ตัวหนาไปนะครับ แทรกรูปแล้วครับ แทรกรูปทำไง ก็เหมือนเดิมครับ ไปที่ insert picture เอาจาก this device นะครับ เอารูปนี้ก็แล้วกันรูปหมากิน คลิกเข้าไป กด insert นะครับ รูปมันใหญ่ไม่ต้องตกใจนะครับ ย่อเปอร์เซ็นต์เล็กๆ กดชิปค้างไว้นะครับ มันจะสมมาตรเวลาเราย่อนะครับ กดเข้ามานะครับ แล้วก็ลากขึ้นไป กลับมาแสดงผลเหมือนเดิมนะครับ สมมุติประมาณนี้โลโก้ของบริษัทเรานะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปคือในส่วนของรหัสลูกค้าและก็เล่มที่วันที่พวกนี้นะครับ เราก็เริ่มพิมพ์นะครับ รหัสลูกค้า อันนี้นะครับเว้นไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เราได้ใช้ประโยชน์ในคลิปต่อไปนะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากๆนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ชื่อลูกค้า แล้วก็โทรศัพท์ อ่านี่ลบลบทิ้งนะครับ สังเกตดูนะครับ มันติดกันเกินไป ถ้าเกิดติดกันอย่างนี้ก็ แถวที่หกแถวที่เจ็ดใช่ไหมครับ ชี้ที่แถวที่เจ็ดนะครับ คลิกขวาหนึ่งครั้ง insert แล้วก็หดเข้าไปนิดนึง อ๋อ ที่อยู่ลืมไปนะครับ มีที่อยู่ด้วย นี่ที่อยู่ ตรงนี้เว้นไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง ถ้าเกิดเราใส่ข้อมูลลูกค้า เดี๋ยวชื่อกับที่อยู่เบอร์โทรมันจะโผล่ขึ้นมานะครับ ครับ เราก็เลยต้องมีเซลล์ไว้นะครับ อย่างนี้นะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะทำเส้นล่ะครับ ยังไงครับ จะทำเส้นในเส้นกรอบตรงนี้ ถ้าเกิดเอาง่ายๆเราก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับ คลุม แล้วก็ไปที่ตาราง เลือกว่า outside border แต่อย่างนี้นะครับ ผมว่ามันไม่สวยนะครับ เพราะว่าเวลาเราพิมพ์ว่าเลขที่อย่างเงี้ยนะ เลขที่แล้วก็วันที่อย่างเงี้ย ครับ วันที่เนี้ย แล้วเราก็ไปทำเหมือนเดิมอีกก็คลุมอย่างนี้ แล้วก็ไปที่ border แล้วก็เอาแบบ outside border มันก็จะติดกันน่าเกลียดนะครับ ลองดูตัวอย่าง ไฟล์ print เห็นไหมครับ จะดูน่าเกลียดติดกัน แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนทำไม่ได้ก็เอาประมาณนี้ก็ได้นะ ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าอยู่ที่บริษัทคุณจะรับได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง อันนี้ก็ไม่เอานะครับ ยกเลิกไปก็คลุมไปนะครับ คลุมไปแล้วก็ไปที่ border แล้วก็เลือก no border ก่อน นี่ ทีนี้จะทำอย่างไรนะครับ ให้ได้กรอบนี้ขึ้นมา กรอบนี้ขึ้นมาผมแนะนำว่าต้องใช้ตัวนี้นะครับ insert shape แล้วเลือกตรงมุมมนนะครับ ตรงนี้ คลิกตรงนี้นะครับ ลากเลย เห็นไหมครับ เหตุผลที่ผมบอกว่าให้เอา เอ หนึ่ง หดไว้อย่างนั้น เห็นไหม เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันจะได้พอดีอยู่ตรงนี้นะครับ มีเส้นอยู่ตรงนี้ครับ พอดีเส้นตรงนี้มันจะได้ไม่ชิด มันจะได้จัดง่ายนะครับ ทีนี้ไอ้ความมนของมันเนี่ย เอาไปเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ format shape fill เนี่ยเลือกไม่ต้องเติม no fill shape outline คือสีเส้นนะครับ สีดำนะครับ ขนาดของมันแล้วแต่คุณนะครับ ขนาดของมันเอาสักสามส่วนสี่ก็แล้วกันประมาณนี้ ทีนี้สังเกตดูนะครับ เส้นของมันเนี่ย มันความมนของมันเนี่ย มันจะมนมากเกินไปไม่สวย สังเกตดูตัวสีเหลืองส้มๆไหมครับ สีส้มๆเนี้ย สีส้มเนี่ยนะครับ มันเป็นตัวช่วยลดความมนนะครับ ชี้ที่สีส้มนี้ กดเมาส์ด้านซ้ายกลางไว้ลากออกไปนะครับ ความมนก็จะลดลงอย่างนี้นะครับ สวยงาม สังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดว่าอย่างนี้ชื่อลูกค้าผมประสานเซลล์นะ merge cell merge cell สังเกตดูนะครับ เส้นไอตัว active cell ตรงเนี้ยมันมันมาทับเส้นหรือว่าเส้นไปทับช่องนี้ มันก็จะไม่ work อีกเห็นไหมครับ นี่คือปัญหาของคุณมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับ เหมือนที่คุณคิด ไม่ใช่ว่าเห็นอยู่แค่นี้กระจอกมันไม่กระจอกหรอกครับ มันยาก ถ้าลากไอ้ไอ้พอดีเส้นตรงนี้ปุ๊บ อ่า มันก็จะไปเกี่ยวข้องกับตัวนี้อีกนะครับ เล่มที่เลขที่ตรงเนี้ย เดี๋ยวมันก็จะชิดเกินไปอีกไม่สวยนะครับ ถ้าเจอลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมแนะนำเลย แทรกครับ แทรกเลยแทรกคอลัมน์ใหม่นะครับคอลัมน์ E นะครับคอลัมน์ E คอลัมน์ D นะ คลิกขวาหนึ่งครั้งที่คอลัมน์ E นะครับ แล้วก็ insert มันจะยาวจะอะไรช่างหัวมันนะครับ หดนะครับ ทีนี้หดคอลัมน์ E ลงไป หดเข้าไปหดเข้าไป ให้มีพื้นที่อยู่หน่อยหนึ่งตรงนี้นะครับ เพื่อเวลาคุณดึงมาเนี่ย คุณจะดึงมาพอดีเป๊ะตรงตัวนี้นะครับ แล้วมันจะมีพื้นที่เหลืออยู่หน่อยหนึ่งเห็นไหมครับ แต่มันก็จะมีผลต่อตรงนี้ อันนี้คุณก็ต้องประสานเซลล์ใหม่เห็นไหมครับ อ่า นี่คือเทคนิค ตรงนี้ ตรงนี้อย่าตรงนี้อย่าประสานนะครับ ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเก็บรหัสตรงนี้ไว้อย่างนี้นะครับ แต่เดี๋ยวจะเอาเส้นออกนะครับ ประสานแค่นี้นะ อ่า merge cell แค่นี้ เนี่ย merge cell แค่นี้นะครับ เส้นขอบนี้เรา copy เอานะครับ วิธีการนะครับ กด control ค้างไว้ เอาเมาส์ชี้ที่เส้น เห็นไหมครับ เป็นเครื่องหมายบวกเล็กๆ แล้วก็กดเมาส์ด้านซ้ายค้างไว้ลากออกไปนะครับ เห็นไหมที่ผมแทรกมามันจะมีประโยชน์เห็นไหมครับ มันก็จะพอดีเป๊ะเลยอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วกดมานิดหนึ่ง เส้นด้านหลังเห็นนะครับ มันก็จะสวยงามในส่วนของด้านบน สวยงามนะครับอย่างนี้ ส่วนตัวนี้ก็ merge cell ไปก่อนนะครับ ถ้าไม่ merge ก็ทำเนียนไว้ก็ได้ครับ เอาเส้นออกแล้วก็ทำเนียนเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะ merge ก็ merge ไปนะครับ ทีนี้หมายเหตุก็พิมพ์เลยนะครับ ใช้สองแถวนี้ทำเส้นไว้ก่อนเลยนะครับทำเส้นขอบไว้ก่อนสองแถว ตรงนี้เอาไซส์เลย ต่อไปอันนี้เป็นจำนวนเงินบาทแล้วก็จำนวนเงินบาทแล้วก็รวมทั้งสิ้นนะครับ ตรงนี้รวมทั้งสิ้น แล้วก็กี่บาทอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็คลุมไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวจำนวนเงินบาทเราจะมาใส่ในช่องนี้นะครับ ไปทำเส้นไว้ก่อนนะครับ ไปทำเส้นไว้ก่อน ตรงนี้เราต้อง merge cell นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาจำนวนเงินบาทมาใส่ในเนี้ยนะครับ เป็นกี่บาทกี่บาทแล้วรวมทั้งสิ้นเท่าไหร่ เส้นระหว่างรวมทั้งสิ้นตรงนี้นะครับ มีเส้นกั้นหน่อยก็ไปที่ border แล้วก็เลือก left border เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะได้หน้าตาอย่างนี้ เห็นหน้าตาอย่างนี้ อ่า เห็นไหมครับ รวมทั้งสิ้นเป็นอย่างนี้ แล้วก็โปรดสั่งจ่ายเช็คนะครับ โปรดสั่งจ่ายเช็คอะไรว่าไปนะครับ ตรงนี้เราคุณอาจจะเขียนอะไรว่าไปตรงนี้นะ เขียนไปนะครับ ตรงนี้แล้วก็ merge cell ได้เลยครับตรงนี้ merge cell นะครับ ได้อย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็ทำขอบไปก่อนก็ได้ครับเนี่ย outside border นะครับ ต่อไปนะครับ เปลกของมันคือด้านล่างนี้นะครับ ตรงนี้ ผู้มอบอำนาจ ผู้ตรวจสอบชำระโดย อันนี้แหละจะยากถ้าเกิดจะทำใน Excel จริง เพราะว่าการทำด้านล่างนี้ พอเราขยับด้านล่าง ข้างบนก็จะเพี้ยนนะครับ ขยับข้างบนด้านล่างเพี้ยนนะครับ ตรงนี้ อันนี้นะครับเราไม่ได้มีการคำนวณนะ เราเป็นการกรอกข้อมูลแล้วให้เข้าเซ็นอย่างเดียว ไม่มีการไม่มีผลต่อการคำนวณต่างๆนะครับ ตรงนี้ ผมเลยแนะนำว่าตรงนี้เพื่อความง่ายที่สุดนะครับ ให้ใช้กล่องข้อความเลยนะครับ หรือว่ารูปวาดนะครับ ตรงนี้ แต่ข้างบนนี้นะครับ เราต้องใช้เซลล์นี้เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเรามีการคำนวณ เอาข้อมูลมาใส่ แต่ด้านล่างนี้นะครับ ผู้มอบอำนาจตรวจสอบโดยชำระเงินพวกนี้เราไม่ต้องทำในเซลล์เพราะเดี๋ยวมันจะขยับเพี้ยนหมดเลยนะครับ อันนี้ เราควรที่จะใช้ รูปวาดนะครับ โดยง่ายๆนะครับ ผมจะไป Copy มาก่อน จากด้านบนนี่แหละครับ Copy มานะครับ ตรงนี้ ก็ Copy ปกตินะครับ ลากมา ถ้าไม่ Copy คุณก็ลากใหม่ก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ Copy มาแล้วผมก็ดึงดูก่อนนะครับ ดึง แล้วก็ผมก็ไปดูความกว้างของมันนะครับ ไปที่ Format นะครับ ตอนนี้ความกว้าง สิบหก สิบหกจุดสามสี่ นะครับ ทีนี้ ทั้งหมดเนี้ยความกว้าง สิบหกจุดสามสี่ เราต้องการสามบล็อกใช่ไหมครับ ที่เท่าๆกันเนี่ย แต่ละช่องของมันเนี่ย แต่ละบล็อกของมันเนี่ยก็คือประมาณสักห้ากว่านะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็ห้ากว่า ดูนะครับ สามน้อยไปนะครับ สี่ประมาณห้า ห้าจุดสองอะไรเงี้ยครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราได้มาแล้วนะครับ อันนี้เราไปที่ format shape fill เนี่ยผมก็เติมสีขาวนะครับ เพื่อความง่าย ผมก็เริ่มพิมพ์เลยนะครับ ตรงนี้ อ่า อันที่มีหลายบรรทัดก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเรายืดมาเดี๋ยวเราจะ copy มันจะได้เท่ากันนะครับ เริ่มพิมพ์นะครับ เอาเมาส์ชี้ไปนะครับ คลิกขวาหนึ่งครั้ง เลือก เลือก edit text พิมพ์เลยชำระโดย อ่ะฟอนต์ของมันยังเป็นสีขาวอยู่ใช่ไหมครับ เราก็คลิกตรงนี้นะครับ ไปเลือกที่ format text fill ตรงนี้ให้เป็นสีดำนะครับ ฟอนต์จะเป็นยังไงช่างมันนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้นะครับชำระโดย แล้วก็เงินสด เช็คนะครับ ตรงนี้ ธนาคาร ถ้าอยู่ในกล่องข้อความพวกนี้นะครับ เราสามารถใช้เส้นลากได้นะ แต่ว่าในนี้ผมถ้าเราพิมพ์เอง ผมแนะนำว่าเพื่อความสะดวกเราอาจจะใช้จุดเอาก็ได้ครับ แต่คนไหนที่ อยากจะสวยงามก็อาจจะใช้ตัวเส้นขีดเอานะครับ แล้วก็ เลขที่ แล้วก็วันที่ อ่า ได้อย่างนี้นะครับ ถามว่าสวยมากไหม ลองดูสิ อ่า ไปลองเปลี่ยนฟอนต์ดูให้เป็นของเรา ไทยสารบัญสิบหกใช่ไหมตะกี้ ไทยสารบัญ พี เอส เค สิบหก นะครับ คลิกตรงเส้นขอบนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเห็นไหมครับ พอเราเปลี่ยนเป็นไทยสารบัญตัว สิบหก มันก็จะหายไป ตกลงมาข้างล่างก็ยืดนะครับ ยืดความสูง ก็ได้ประมาณนี้นะครับ อ่า ไม่ได้ก็ยืดอีกนิดนึง ถ้าเกิดว่าท่านไหนอยากจะให้มันชิดกันมากกว่านี้ใน Excel ทำไม่ได้นะครับ ถ้าอยากจะทำอย่างนี้ให้มันชิดกันเนี่ย ให้บรรทัดมันชิดกันต้องไปทำใน Word นะครับ แล้วก็ก๊อปมาใส่ใน Excel แค่นั้นเองนะครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็ก๊อปมานะครับ เอาเมาส์ชี้ไปที่เส้นนะครับ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ เป็นเครื่องหมายบวกเล็กๆ ลากออกมา ช่องที่หนึ่งนะครับ ผู้มอบอำนาจก็เขียนไปนะครับ ตรงนี้ จุดนะครับ ตำแหน่ง อันนี้ง่ายแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ก๊อปมาอีก อ่า มันก็จะสวยงามพอดีประมาณนี้นะครับ ตรวจสอบโดย ใส่จุดนะครับ ที่ผมเอาตัวอย่างนี้มาเพราะว่ามันจะมีหลายๆอย่างนะครับ จะได้ทำเป็นนะครับ อ่า ลืมไปนะครับ เช็คเงินสดนี้จะมีช่องสี่เหลี่ยมก็แทรกสัญลักษณ์นะครับ เอาเคอร์เซอร์ไปวางข้างหน้า ตำแหน่งที่เราต้องการจะวางนะครับ ตำแหน่งที่ต้องการจะวางสัญลักษณ์ เราก็ไปที่ insert symbol ก็เหมือนใน Word นะครับ symbol ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของ Wingding สอง นะครับ ถ้าหาไม่เจอก็ไปเลือกที่เป็น Wingding สอง หรือว่า Wingding นะครับ ก็จะมีสี่เหลี่ยม ถ้าเราเจอแล้วเราคลิกเข้าไปกด insert นะครับ อ่า ต่อไปอีกอันนึงก็เหมือนทำเหมือนเดิมนะครับ เอาเคอร์เซอร์ไปวางด้านหน้าที่จะวางสัญลักษณ์นะครับ symbol insert symbol นะครับ ไปที่ตัวเดิมนะครับ ได้อย่างนี้ ก็จะได้สวยงามอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถามว่ามันสวยไหมลองดูนะครับ ไฟล์ print ดู มันก็เกือบสวยแล้วนะครับ มันยังไม่สวยตรงนี้มันตรงนี้เป็นมุมมน แต่ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมไม่สวยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาให้มนให้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดต้องการมนให้หมดนะครับ ตรงนี้ ผมแนะนำนะครับทำอย่างนี้ครับ เราเอาเส้นนี้คลุมไปนะครับ คลุมไปหมดตรงนี้เลยนะ มาถึงมาถึงจุดนี้ หลังจากนั้นนะครับ ไปที่ Home Border เลือก More Border ตรงนี้นะครับ ผมจะเอาเส้นรอบออกไปหมดเลยนะครับ ออกไปนะครับ กดโอเคนะครับ มันไม่มีเส้นขอบด้านทั้งสี่ด้านแล้วนะครับ ทีนี้เอ้ยไปเอารูปวาดที่เราทำไปแล้วนะครับ มาใส่แทนนะครับ ก็คือก๊อปมาเหมือนเดิมนะครับ ลากยืดมา เห็นไหมครับ เส้นขอบที่ผมทำไว้มีประโยชน์เห็นไหมครับ ขอบมันจะได้พอดีสวยพอดีเป๊ะเลย ยืดออกมานะครับ ยืดลงมา ยืดมาอยู่ตรงนี้เลย ประมาณนี้นะครับ อันนี้ยังโผล่อยู่นะครับ ตรงนี้เส้นนี้ยังที่ยังคลุมไม่หมด ก็ไป border more border นะครับ ไม่เอาตรงนี้ออกไปก่อน อ่ะ ตรงนี้นะครับ ก็มีเส้นล่างนะครับ เส้นล่างก็ไม่เอาด้วย border more border เส้นล่างนี้ก็ไม่เอานะครับ ได้อย่างนี้ แต่หลายคนอาจจะบอก เอ้ยทำไมมันไม่ไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ กดเข้าไปนะครับ แถวที่ยี่สิบสี่นะครับ กดเข้าไป อ่า ประมาณนี้นะครับ มันจะได้มี เอาเอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะ แทรกมาก่อนดีกว่านะครับ insert ขึ้นมา อ่า แล้วก็กดเข้าไปนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มีขอบอยู่นี้เราก็ลากไอ้ไอ้ชี้ตรงเส้นนะครับ ให้พอไปชนขอบพอดีนะครับ จะได้สวย อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า เกือบได้และเกือบดีแล้วนะครับ ตรงนี้ ต่อไปนะครับ เราจะไม่เอาเส้น เส้นกั้นระหว่างแถวเราไม่เอานะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เราก็ไม่เอา merge cell ไปก่อนนะครับ ตรงนี้ merge cell merge cell อ่า merge เข้าไปหมด ทีนี้เราจะเอาเส้นกั้นระหว่างแถวออกนะครับ เราก็คลุมแค่นี้นะครับ คลุมแค่นี้ แล้วเราก็ไปที่ อ่า home border เหมือนเดิมนะครับ more border เส้นแนวนอนเราไม่เอาตรงนี้นะครับ กดโอเคเลย ได้อย่างนี้นะครับ ใบเสร็จของเราก็จะสวยงาม อ๋อ ด้านล่างนี้ ด้านล่างนี้เราก็ต้องลืมไปนะครับ เราต้องมีเส้นด้วย border เส้นด้านล่างคือเอากดตรงนี้ได้เลยนะครับ bottom border แล้วลองไฟล์ preview ดูดิครับ สวยงามไหมโอ้ยนี่ยังไม่สวย เพราะว่าเส้นขอบมันนะ เพราะว่าไอ้ตัวความมนของมันนะมนมากเกินไป ทำไงล่ะครับ ทีนี้ก็คลิกตรงเส้นนี้ เส้นที่เป็นเส้นขอบนะครับ แล้วก็ตัวสีส้มลากเอา ลดความมนนิดหนึ่ง อ่า ได้อย่างนี้นะครับ สวยงาม เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ บางคนบอกว่าเอาเรียบร้อยได้ไง ข้างล่างยังยังมีพื้นที่ว่างอยู่เลย ก็ไม่ยากแล้วครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดมีพื้นที่ว่างนะครับ insert ได้เลยนะครับ insert แถวใหม่ได้เลย อ่า เห็นไหมครับ ยังยังยังพอมีอีกแถวหนึ่งก็ insert อีกสักแถวหนึ่ง อ่า ได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็ไฟล์ print อ่า สวยงามนะครับ อ่า ตรงนี้ยังมีเส้นอยู่ลืมไป อ่า ส่วนส่วนการคำนวณต่างๆนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะทำในคลิปถัดไปนะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากๆ แล้วก็มันจะได้ใช้นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับตรงนี้ ครับก็สำหรับการทำใบเสร็จรับเงินนะครับ ใน Excel ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งอาจจะใช้เวลาในการชมคลิปนี้อาจจะนานหน่อยแต่ว่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ เพราะว่าในการทำใบเสร็จมันก็หลีกหนีไม่พ้นในการใช้เทคนิคเหล่านี้นะครับ ส่วนในคลิปถัดไปนะครับ ผมจะมาอธิบายวิธีการที่จะเอารหัสลูกค้ามาใส่นะครับ แล้วก็จะแสดงชื่อลูกค้ามาในนี้นะครับ แล้วก็เอารหัสสินค้ามาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็แสดงรายการสินค้าแล้วก็จำนวนนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ผมจะแนะนำวิธีการทำ running number ใน Excel นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาแนะนำว่าจะทำอย่างไรให้มันออโต้ให้เรานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ